ทำไมต้องฆ่าตัวตาย คนไทยชาวพุทธฆ่าตัวตายมากขึ้น เป็นที่น่าสลดใจอย่างยิ่งสำหรับคนไทย ซึ่งส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนา จากสถิติพบว่าคนไทยฆ่าตัวตายมากเป็นอันดับสองรองจากการตายเพราะอุบัติเหตุ และดูเหมือนว่าจำนวนคนไทยฆ่าตัวตายเพิ่มมากขึ้น และอยู่อันดับต้นๆเมื่อหลายปีก่อน และจากข้อมูลพบว่าคนญี่ปุ่นนิยมฆ่าตัวตายมากกว่าใครเพื่อน การฆ่าตัวตายทำได้หลายแบบ สาเหตุการฆ่าตัวตายมีหลายอย่าง ส่วนใหญ่เนื่องมาจากความคับแค้นเพราะปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้า ไม่มีทางออก ปัญหาเศรษฐกิจนำไปสู่ปัญหาอื่นๆ เช่น น้อยใจถูกเร่งรัดหนี้สินจน ตัดสินใจตัดช่องน้อยแต่พอตัว ทะเลาะวิวาทเสียสติเป็นต้น วงการแพทย์ถึงกับจัดให้เป็นโรคอย่างหนึ่ง เรียกว่าโรคซึมเศร้า ต้องรักษาด้วยการกินยา มีสาเหตุหนึ่งที่น่าสนใจคือ วงการแพทย์ย้ำระบุว่าโรคจิตอย่างหนึ่งเกิดจากการเจริญสมาธิภาวนา ซึ่งพระก็ยอมรับว่าการฝึกสมาธิที่ไม่มีครูอาจารย์ที่ดี ก็มีโอกาสเป็นโรคจิตได้ สมัยก่อนมีอาการชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นแก่ผู้เคร่งในการปฏิบัติธรรมเรียกว่าอาการธรรมแตก ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ อาการธรรมแตกมักจะปรากฏให้เห็นในวันพระ8ค่ำหรือ15ค่ำเป็นอาการคุมสติไม่อยู่อาจจะเดินไปทั่วทัดดอกไม้สีแดงพูดเพ้อด้วยภาษาแปลกๆบางคนมีอาการงุ่นง่านผิดสังเกตเมื่อจะถึงวันพระ หรือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นวันพระ แต่ก็ไม่เป็นอันตรายแก่ใคร ในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุฆ่าตัวตายเหมือนกัน และแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ห้ามไม่ได้เพราะเป็นเรื่องของกรรม กรณีพระภิกษุฆ่าตัวตายครั้งใหญ่มีอยู่ครั้งหนึ่ง ถ้าพูดอย่างชาวบ้านทั่วไปก็เป็นการฆ่าตัวตายเพราะปฏิบัติทางกรรมฐานที่ผิด คือปฏิบัติอสุภกรรมฐาน หรือพิจารณาให้เห็นซากศพเป็นนิมิตทำให้พระภิกษุในวัดรังเกียจตัวเอง เห็นตัวเองตายด้วยตัวเอง มีการจ้างวานให้คนอื่นช่วยฆ่าตัวเองให้ตาย ซึ่งก็มีผู้อาสาเป็นผู้ฆ่าให้ด้วย หรือคงจะเรียกได้ว่าเป็นการุญยฆาต จนกระทั่งจำนวนพระภิกษุในวัดนั้นเหลือน้อยลงอย่างผิดสังเกต พระพุทธเจ้าได้แนะนำให้ใช้วิธีอานาปานสติ หรือกำหนดลมหายใจเข้าออก เป็นกรรมฐานที่ปลอดภัยแก่คนทุกจริต และบัญญัติเป็นสิกขาบทว่าภิกษุฆ่าตัวเองหรือให้ผู้อื่นฆ่าตัวเองและมนุษย์เป็นอาบัติปาราชิก ทรงเล่าบุพกรรม หรือกรรมในอดีตของพระภิกษุเหล่านั้นให้พระภิกษุทั้งหลายฟัง แต่มีอยู่เรื่องเรื่องหนึ่งทั้งๆที่พุทธเจ้ารู้ว่าพระภิกษุรูปหนึ่งจะฆ่าตัวตาย และตามเรื่องเล่าว่ามารตนหนึ่งไปกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ยับยั้งการฆ่าตัวตายนั้น ตามวิสัยของมารที่ขัดขวางการบรรลุธรรมเสมอ พระพุทธเจ้าตรัสแก่มารว่าปราชญ์ผู้มีปัญญา ย่อมทำอย่างนั้นแหละท่านไม่คำนึงถึงชีวิตท่านถอนตัณหาถึงรากปรินิพพานแล้วเรื่องนี้น่าพิจารณาอย่างยิ่งพระภิกษุผู้ฆ่าตัวตายรูปนั้นชื่อโคธิกะเหตุที่ท่านฆ่าตัวตายเพราะสมาธิเจโตวิมุตติเองท่านเสื่อมหรือล้มเหลวถึง6ครั้งได้ผ่านที่3ถึง6ครั้งแต่เข้าฌานที่4ไม่ได้ผ่านที่4หรือจตุตถฌานเป็นฌานเข้าสู่การบรรลุมรรคผลท่านเห็นว่าเมื่อฌานเสื่อมอย่างนั้นก็แสดงว่าการเกิดในภพใหม่ของท่านก็ไม่แน่นอนคือจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏฏะไม่จบสิ้น จึงตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยการเอามีดโกนปาดคอตัวเองให้ตายมารรู้ว่านั่นเป็นการเริ่มวิปัสสนาพระโคธิกะจะบรรลุอรหันต์ผลเป็นพระอรหันต์จึงต้องการขัดขวางแต่ตัวเองจะแสดงตัวยับยั้งเองคงไม่เป็นผลจึงไปกราบทูลให้พระพุทธเจ้าขัดขวางให้ได้พระพุทธเจ้าเสด็จไปพบพระโคธิกะพร้อมด้วยพระภิกษุจำนวนมากขณะที่พระโคธิกะนอนอยู่บนเตียงจ่อมีดโกนที่คอหอยแล้วพระโคธิกะได้ฆ่าตัวตายคราวนั้นเกิดปรากฏการณ์มีกลุ่มควันและเมฆลอยไปมาอยู่เบื้องบนพระพุทธเจ้าบอกพระภิกษุว่านั่นคือมารกำลังวิ่งว่อนหาวิญญาณของพระโคธิกะแต่ก็หาไม่พบเพราะวิญญาณของพระอรหันต์ดับสูญปรินิพพานแล้วหมายความว่าพระโคธิกะเป็นพระอรหันต์ขณะคมมีดโกนเฉือนที่คอนั่นเองพระพุทธเจ้าตรัสแก่พระภิกษุว่าพระโคธิกะเป็นปราชญ์เพียบพร้อมด้วยปัญญามีสติปัญญาสมบูรณ์พร้อมได้ฌานดิ่งอยู่ในฌานตลอดเวลามีความเพียรทั้งวันทั้งคืนไม่ห่วงชีวิตเอาชนะความตายได้ไม่มีการเกิดอีกถอนตัณหาถึงรากถึงโคนปรินิพพานแล้วเรื่องนี้ทำให้ได้ความรู้ว่าสภาวะของนิพพานหรือการดับกิเลสและการตายของพระอรหันต์คือการดับเบญจขันธ์โดยเฉพาะวิญญาณที่จะไปเกิดในภพใหม่อีกชนิดที่วิญญาณด้วยกันคือมารก็หาไม่พบวิญญาณในที่นี้คือปฏิสนธิวิญญาณเข้าใจว่าการเคลื่อนไหวของวิญญาณคือมารนั้นสามารถเห็นเป็นกลุ่มควันหรือเมฆด้วยฌานของพระพุทธเจ้าและพระภิกษุผู้ได้ฌานโดยปกติสภาวะของวิญญาณหรือจิตเป็นแสงประภัสสรแต่วิญญาณของมารที่เป็นกลุ่มควันเพราะวิญญาณถูกห่อหุ้มด้วยกิเลสนั่นเองที่น่าสงสัยก็คือการฆ่าตัวตายของพระโคธิกะเป็นอาบัติปาราชิกหรือไม่นึกไปถึงเรื่องพระองคุลิมานเมื่อท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วกรรมใดๆที่เคยฆ่าคนนับพันวิ่งตามให้ผลก็วิ่งตามไม่ทันกรรมเหล่านั้นของพระองคุลิมานเป็นอันโมฆะเป็นอโหสิกรรมคือไม่เป็นกรรมแสดงว่า อาบัติปาราชิกซึ่งเป็นกรรมของพระโคธิกะไม่มีผลเพราะพระโคธิกะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ขณะฆ่าตัวตายการบรรลุผลเป็นไปในชั่วขณะจิตหนึ่งหนึ่งการตายหรือสำหรับผู้เข้าฌานย่อมกำหนดได้จึงมีคำว่าจริมกจิตหรือจิตขณะจะเคลื่อนภพหนึ่งสู่ภพหนึ่งเข้าใจว่าจิตของพระโคธิกะขณะมีดโกนจะเฉือนคอนั้นเป็นจิตที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์และดิ่งเข้าฌานที่สี่และท่านก็รู้ตัวทั่วพร้อมว่ากิเลสหรือตัณหาดับสนิทแล้วสิ้นเชิงในขณะจิตนั้นลักษณะอย่างนี้จะเป็นไปได้ก็สำหรับผู้เคยเข้าฌานที่สองที่สามจนชำนาญแล้วคนทั่วไปคงอ้างอย่างนั้นไม่ได้กล่าวมาถึงอย่างนี้แล้วก็เพื่อจะตีกันไม่ให้คนหรือพระทั่วไปอ้างเหตุเพื่อจะฆ่าตัวตายง่ายๆไม่ได้นั่นแหละการฆ่าตัวตายหรืออัตตวินิฆาตกรรมนั้นทุกศาสนาถือเป็นบาปในสิกขาบทของพระภิกษุปรับเป็นอาบัติปาราชิกอาบัติหนักที่สุดสำหรับพระภิกษุในทางธรรมพุทธศาสนาถือเป็นกรรมอย่างหนึ่งซึ่งจะทำให้เวียนว่ายตายเกิดในสังขารวัฏต่อไปแม้แต่สั่งฆ่าหรือให้ฆ่าก็เป็นอาบัติและเป็นกรรมเป็นบาปน่าสังเกตว่าคนจนจริงๆและคนพิการแทบจะไม่มีการฆ่าตัวตายโดยเฉพาะสัตว์เดรัจฉานไม่มีการฆ่าตัวตายเลยแสดงว่าการฆ่าตัวตายมีการคิดปรุงแต่งเป็นปัจจัยสำคัญการคิดปรุงแต่งนั้นทางพุทธศาสนาเรียกว่าสังขารอันเป็นนามอย่างหนึ่งในขันธ์ห้านามหรือนามธรรมห้าคือเวทนาความรู้สึกสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารความคิดและวิญญาณความรับรู้ไม่ว่าจะเป็นความน้อยใจความคับแค้นใจความขุ่นแค้นความคิดฟุ้งซ่านเป็นต้นอันนำไปสู่การฆ่าตัวตายล้วนแต่เป็นความคิดปรุงแต่งหรือเป็นสังขารมนุษย์ได้ชื่อว่ามีเบญจขันธ์ห้าครบทุกอย่างแต่ละนามขันธ์คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ข้อเสียเปรียบก็คือมีความคิดปรุงแต่งสังขารได้มากมายพระพุทธเจ้าจึงให้บริหารสังขารหรือความคิดให้ดีสังขารนี้แหละเป็นปัจจัยก่อการเกิดเป็นชีวิตขึ้นมาทางพุทธศาสนาสอนว่าการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องยากเพราะการเป็นมนุษย์ถึงการมีเบญจขันธ์ครบถ้วนได้เปรียบสัตว์โลกด้วยกันนามทั้งสี่คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของมนุษย์นั้นเป็นเครื่องมืออันวิเศษที่จะช่วยให้เจริญและเสื่อมได้เท่าที่ต้องการมนุษย์มีความรู้สึกเวทนาสุขทุกข์และไม่สุขไม่ทุกข์ได้ มีความจำสัญญามีความคิดสังขารได้มากมายและมีการรับรู้ทางอายตนะวิญญาณได้หลายทาง สัตว์โลกหลายชนิดอาจจะมีเบญจขันธ์ทุกอย่าง แต่มักจะไม่สมบูรณ์เท่ากับที่มนุษย์มี แต่เพราะความมีเบญจขันธ์พร้อมสมบูรณ์ทุกอย่างนั่นแหละ ธรรมชาติจึงมีการจัดสรรให้มนุษย์มีข้อเสียคือรู้จักฆ่าตัวตาย ซึ่งสัตว์โลกประเภทอื่นไม่มี ถ้าสัตว์โลกทั้งหลายรู้จักฆ่าตัวตาย พวกเขาต่างหากจะมีการฆ่าตัวตายทุกวัน เพราะพวกเขามีความเป็นอยู่ที่ลำบากมากมายนัก แต่สัตว์โลกทั่วไปไม่รู้จักคิดฆ่าตัวตาย มานึกดูก็เสียดายมนุษย์ที่ตัดสินใจฆ่าตัวตายด้วยเหตุใดก็ตาม เพราะการที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เกิดมาแล้วกว่าจะเจริญเติบโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้ก็แสนยาก มนุษย์คิดอ่านอะไรได้มากมาย แต่มนุษย์ก็ลืมคิดไปว่า เมื่อตัวเองเกิดมานั้นก็มาแต่ตัวแต่สังขารทำให้คิดเอาอะไรไปมากมาย จึงเกิดความผิดหวังได้ยอมฆ่าตัวตายเพราะคิดผิดแท้ๆ